สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ littleneko วันนี้จะมาแนะนำอะไรดีๆอีกแล้วครับ คราวที่แล้วเป็น AirDrop เนาะ คราวนี้เป็นกิจกรรมดีๆจากเกมนะ อย่างที่เห็นก็คือ pocoland นะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้อ่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นด้านบนนะครับ ซึ่งผมมามีแต้มอยู่แปดแล้ว พอทำตามขั้นตอนไปเล็กน้อยแล้ว ส่วนขั้นตอนหลักๆเดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะครับ ก็คือ ก็คือการชวนคนนี่แหละ อ่า แต่ว่าเนี่ยเวลามันเหลือนิดเดียวแล้ว เพราะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ถ้าเกิดรู้นานกว่านี้ก็คงจะทำก่อนหน้านี้แล้ว เหลืออีก ยี่สิบแปด ชั่วโมงเองครับ เนี่ย เท่าที่เห็นบนขวานะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ มาคุยเรื่องกิจกรรมก่อนนะครับ อ่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ อ่านตัว detail เลย ก็คือ detail เนี่ย เขาบอกว่ากิจกรรมเนี่ยจะแจกให้ผู้ชนะทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ คนนะครับ ก็คือน่าจะไล่ตามคะแนน refer นั่นแหละ ก็เป็นกิจกรรม refer นะครับ ก็คือเหมือนกับคราวที่แล้ว ก็คือครั้งที่แล้วผมแนะนำเรื่องซีคานะ คนสมัครต่อเยอะๆก็จะได้ยิ่งแต้มได้แต้มเยอะอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นรอบเนี้ยก็คือเหมือนกันครับ ก็ส่งต่อให้เพื่อนๆสมัคร ให้คนอื่นสมัครก็แต่รอบเนี้ยมันจะนับตรงๆเลยเป็นซีคา เอ้ยไม่ใช่พูดผิด เป็นคะแนน refer เลยว่าใครสมัครเยอะน้อยเท่าไหร่ แล้วก็คิดว่าน่าจะเรียงตามมากไปน้อยนะครับ ที่จะได้รางวัล แต่เขาไม่ได้บอกนะ สองร้อยห้าสิบ คนเดี๋ยวจะได้รางวัลอะไร แต่ที่บอกก็คือรางวัลที่หนึ่ง สอง สาม รางวัลที่สามก็คือได้หนึ่ง nft นะครับ มีค่า หนึ่งสองห้า ยู เอส ดี นะครับ และรางวัลที่สองของอันดับที่สองก็คือ สองร้อยห้าสิบ ยู เอส ดี นะครับ เป็นได้สอง nft นะครับ ส่วนรางวัลที่หนึ่งนะครับ จะได้สี่ nft ซึ่งมีมูลค่า ห้าร้อย ยู เอส ดี โอเคครับ อ่ะ ขั้นตอนนะครับ ก็คืออย่างที่เพื่อนๆเห็นก็คือผมอะสมัครไปใกล้ครบแล้ว เหลือแค่กิจกรรมเดียวคือชวนเพื่อนก็คือนี้ สุดท้ายก็คือเพื่อนๆอ่ะมากดตรงนี้ แล้วก็ก๊อปลิงก์เนี่ยไปให้ชาวบ้านเขาสมัครต่อก็ได้แค่นั้น อ่ะ แต่อย่างอื่นก็คืออย่างบรรทัดแรกก็คือ เพื่อนๆต้องเชื่อมต่อ Twitter ที่ตรงนี้ แล้วก็ไปติดตาม Twitter ของเขา อ่า อย่างที่สองก็คือไปจอยกลุ่ม Telegram นะครับ ส่วนอันที่สี่ด้านล่างก็คือ Retweet ของเขา อ่า ส่วนอันที่ห้าก็คือไปจอยในกลุ่ม Discord นะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ อันเนี้ยง่ายสุดก็อัปโหลดรูปอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับ pocoland ไปแค่นั้น อ่า เดี๋ยวพวกลิงก์อ่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดบางมือถือบางคนมีปัญหาเนี่ยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ ลิงก์ที่จะจะจะพาไปถึงไอ้พวกเนี้ยจะได้ง่ายหน่อย จะได้ไวๆด้วย โอเคครับ งั้นก็เพื่อนๆก็รีบสมัครกันนะ เพราะว่ามันก็ไม่น้อยนะเนี่ย ได้ถ้าเกิดว่าได้รางวัลฟุกๆขึ้นมานะครับ ก็ยังได้รางวัลอยู่ถึงสองร้อยห้าสิบแต้มนะครับ อ่า ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่สองร้อยสิบแต้ม สองร้อยห้าสิบคนนะที่ยังมีโอกาสได้รางวัลอยู่ อืม โอเค งั้นก็ไม่น่ามีอะไรครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะตามข่าวให้มันไวขึ้น ถ้าเกิดมันมีอะไรก็จะได้เอามาโพสต์แนะนำนะครับ รอบนี้ขอโทษจริงๆ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน โอเคครับ งั้นก็ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ผมได้เขียนรายละเอียดไว้ ใต้คลิปแล้วนะว่าขั้นตอนมันเป็นยังไง ส่วนถ้าใครที่หา ไอ ดี ของ Telegram ของตัวเองไม่เจอนะครับ อ่ะวิธีก็คือเพื่อนๆไปเข้าไปที่ Telegram ก่อน แล้วก็ไปที่ตั้งค่า เนี่ยมันจะมีชื่อ มีเบอร์ มี ไอ ดี บอกนะครับ ก็คืออันสุดท้ายนี่แหละ at littleneko สิบสาม อันเนี้ยถ้าเพื่อนๆก็ไม่ใช่ว่าเอาของผมไปใส่นะ เพื่อนๆเอาของตัวเองไปใส่นะ <laughs> ก็ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีเพื่อนๆก็เข้ามาตรงนี้ครับ edit บนขวานะครับ แล้วก็มาที่ username เนี่ยตรงนี้แหละเป็นตัวสร้าง account นะครับ พูดผิดครับ เป็นตัวสร้าง ไอ ดี นะครับ ก็คือสร้าง ไอ ดี แล้วก็เอา ไอ ดี ไปแปะประมาณนั้นครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะ ทำการส่งเมสเสจอะไรต่อเลื่อนเรื่องของเขา <laughs> โอเค ก็ประมาณนั้นครับ ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ งั้น ไปละ